สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับ ก็หลังจากที่เราตีบวกกันไปแล้วนะครับ หมวกกัปตัน 2 ใบบวก 1 แหกแม่ง 2 ใบเลย รอบนี้ผมก็เลยจัดไปแบบต่อเนื่องเลยแล้วกัน จัดมานะครับ 50 กล่อง Giftbox ถามว่าดึงมาเปิดแล้วลุ้นอะไร แน่นอน Giftbox เนี่ย ตอนนี้ที่เขาดึงมาแล้วเขาเปิดลุ้นกันเนี่ย น่าจะเป็นทองนะครับ ทองตอนนี้ราคาตกอยู่ประมาณก้อนละ 2M ขึ้น 2M ถึง 2.5 นะครับ Giftbox 50 กล่องที่ผมลงทุนไปเนี่ยประมาณ 1.8M นะครับ 50 กล่อง ถ้าเปิดได้ทองก้อนเดียวก็คือคืนทุนเลยกำไรด้วยกำไร 200,000 เขาบอกว่ามันเปิดได้ง่ายนะครับ Giftbox เนี่ยเปิดได้ทองง่าย เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน เรื่องดวงไว้ใจ KYB ครับผม จัดไปก่อนเลย 10 กล่องแรก พร้อมแล้วไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เงียบกิฟ กดไป 10 ได้ Giftbox คืนมา 3 กดไปอีก 3 1 2 3 โอ้โห เอามาทำไมเนี่ยจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ย 10 กล่องนะครับผมผ่านไปแล้วได้หนังสือมา 2 เล่ม แล้วก็มันให้ดินสอมาด้วย มีหนังสือต้องมีดินสอ เยี่ยมจริงๆ แม่งเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับ แล้วก็ได้ดอกไม้เหล็กมา เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน เดี๋ยวงง อันนี้เป็นอีลูจากคลิปที่แล้วนะครับ เหลือ 8 ก้อนเพราะว่าอะไร ตีบวก 1 แหก 2 อันไงทิศ เก็บไปก่อน ไปต่อครับผม อีก 10 กล่อง คอมโบต่อเนื่อง ไป โอ้โห ไร้เงาเลยยึดคก <laughs> เงียบกริบจ้า ทองสีเหลืองๆไม่มาเลย ได้หนังสือมาอีก 4 เล่ม แต่มึงไม่เห็นให้ดินสอกูมาเพิ่มเลยให้มาชุดเดียวเองเหรอ ไม่เป็นไร ไปต่ออีก 10 กล่องครับผม พร้อมแล้ว ไป เหลืออีก 3 โอ้โห เหลืออีก 1 มันเงียบเลยว่ะเฮ้ย ขอทองเม็ดเดียว เม็ดเดียวคืนทุนเลยทิศอย่าเจ๊งอะไรมันขนาดนี้ ไหนๆก็ตีบวกหมวกแหกไปแล้ว ขอทองสัก 2 ก้อนให้ชื่นใจหน่อยวะ อีก 10 กล่อง พร้อมแล้ว จัดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 โอ้โห Giftbox กด Giftbox ได้ Giftbox ชิบหาย ยังคงเงียบกริบอยู่ครับผม ได้ที่ย้อมสีผมมา ได้กระจกมาด้วย เอาไว้ส่องดูความหล่อของตัวเองนะครับ 10 กล่องสุดท้ายแล้ว เจ๊งตั้งแต่คลิปที่แล้วยันคลิปนี้ครับผม ตีบวกก็ไม่รอด เปิดของก็ไม่รุ่ง เก็บเลเวลก็ตาย ถ้า GM ได้ดูคลิปอยู่นะครับ ผมขอเงินสัก 1000M ได้ไหม ผมจะมาถลุงตีบวกให้หมดเซิร์ฟเลย <laughs> ดึงลากตีลากตีเลยดูดิ 1000M มึงจะตีอะไรติดบ้างไหมเนี่ย โอเค เอ้ยไม่ใช่ว่ะ ทองไม่ใช่ 2M นะครับ คนรับยังรับ 3M เลย ตอนนี้ราคาทองน่าจะประมาณ 4M คือก้อนเดียวคือกำไรแล้วอ่ะ ผมลงทุนไป 1.8M อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟทอนะครับ มาเปิดเซิร์ฟทอเล่น ตังมันเหลือ ตังมันเหลือ อีก 10 กล่องสุดท้าย เพลงต้องมาแล้ว ผมว่านะ พร้อมแล้ว ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บปึ๊บหมดเรียบร้อยเมื่อกี้ได้การอะไรมาแวบๆวะแซนต้าครับผมใบละประมาณ 200,000 สรุปแล้วรวมๆนะครับดูรวมๆแล้วขาดทุนครับผม เจ๊งอีกตามเคยสมุดนี่ดูก่อนว่าสมุดอะไรน่าจะเป็นสมุดธรรมดานั่นแหละโยนทิ้งได้เลยเอาไปตีบวกเล่นไหมมาอย่าเลยเรื่องตีบวกผมไม่อยากละ ขายทิ้งแม่งเนี่ยแหละโอ้โหเล่มละ900กูเก็บไปให้ลูกกูอ่านดีไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้แหละสำหรับการเปิด Giftbox นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะเปิดผมแนะนำเลยนะครับลองดูลองดูอาจจะได้ทองก็ได้ผมมันคนดวงไม่ดีไง ไปนอนดีกว่าไปแล้วฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?